ขอขอบใจก่อนได้ปะ ถึงจะมาเปิดช้าก็เถอะ
กูสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านลบมันทำกูเสียสมดุลหมดเลย
ละนะ โอ้โห
แต่ละสีแม่งโคตรทุเรศเลย
กันแล้วกันนะ โอ้ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเคสยังไงหุยหุย หุย มันมีเอฟเฟกต์อ่ะ เฮ้ย OP อีกแล้ว โอ้ โอ้ OP เหลืออยู่สองสีที่รู้สึกว่าจะดี สีชมพูอันแรงฤทธิ์ มันมีเคสอยู่เนี่ย จุดแดงๆเนี่ยคือเคสปุ๊บกดเข้าไป โอ้โห เคสยังไง เฮ้ย Spectre เหรอ ก็สวยนะ แต่ไม่เอาอ่ะ ไม่คิดเล่นว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่อันสุดท้ายละ ขอ Vandal Vandal ได้ Vandal ขอ Vandal ปื๊ดลากลงมา ปื๊ดปื๊ดปื๊ดปึ๊บกด
What's up, fuckers?
อ่ะ อันดับแรกเลย Spectre ที่จะซื้อครับโป๊ป้าไป1ช็อต โอ้โห เสียเงินไปหน่อหน่อครับ ออเปอเรเตอร์ครับ1ชุด โอ้เสียเงินไปอีกหน่อหน่อครับ โอ้โห เหมาหมดทั้งตะแผงเลยไหมยังไง เหลือ610 610เหมาหมดทั้งแผงเสียเงินไปอีกแล้ว โอ้โห3 skin แล้วครับ